สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Garena ROV กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะสดๆร้อนๆครับก็คือนี่ครับ ฉลามครับผม <laughs> ฉลามหมึก หัวค้อน ตัวอะไรก็ช่างครับ CRESHT ครับผม The Myrmidon นะครับ อย่างกับ Myrmidon ในฮอนเลยครับตัวนี้ ไปดูเนื้อเรื่องครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาอ่านครับผมค่าสถานะ พลังชีวิต 3,400 นะครับเกาะ 125 ค่อนข้างเยอะนะครับ พลังโจมตี 150 ครับผมต้านทานเวท50 โอเคครับความเร็ว 380 นะครับคร่าวๆนะจ๊ะ พลังชีวิตเยอะมากครับผม ความยากก็ไม่เท่าไหร่ครับเอฟเฟกต์ skill ก็ระดับกลางๆครับผมพลังโจมตีน้อยครับเงียแซ่ครับสายแทงก็แบบนี้แหละครับ ไอเทมแนะนำครับผม อันแรกครับ เทอร์ออฟลานะครับ ก็สร้างความเสียหายทางเวท 100 แก่ศัตรูที่อยู่รอบๆ 1 วินาทีนะคล้ายๆม็อกนะครับ <laughs> ในฮอนเลยครับ หรือไม่ก็ เรเดียนในดอทเอครับผม อันนี้ครับโอดินวิลครับผม บวก60 พลังโจมตีบวก1,000 พลังชีวิตนะครับผมเมื่อโดนโจมตีจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และโจมตีแรงขึ้นนะครับสูงสุด 5 ครั้งนะจ๊ะ จูซี่ฟูดครับผมอันนี้ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 60 นะครับ ลด cooldown 10% ครับ อันนี้ก็เป็น ไอก้าเอนะครับบวก100เกาะนะครับบวก100ต้านทานเวทบวก 1,200 พลังชีวิตนะครับผม แล้วก็การโจมตีปกติจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง 25% ครับผม อันนี้ Crimson Banner นะครับ บวก200เกราะ บวก 1,000 พลังชีวิตครับผมแล้วก็เมื่อฆ่าหรือช่วยเหลือครับจะฟื้นฟู HP ครับ 20% ใน 5 วิครับผม อันนี้ เรือออฟทูธนะครับบวก200 พลังโจมตีนะครับ เมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% จะได้รับความเสียหายเพิ่มอีกนะครับ 30% โอ้โห ถือว่าเน้นถึกครับตัวนี้จริงๆมันถึกอยู่แล้วนะ อีกอันหนึ่งก็แน่นอนครับเอซิทอลกอรี่นะครับนี่อันนี้ครับเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพโดย HP 40% นะครับยืดเวลาไปนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ถ้าเล่นดีๆมันตายยากมากครับ มาดู skill กันดีกว่าครับผม skill ติดตัวครับผมการโจมตีธรรมดาครับ เขาจะสะสมเกจนะครับสีแดงๆครับข้างล่าง HP ของเรานะครับเพื่อกลายร่างครับเมื่อเกจเต็มจะกลายร่างได้ครับ ต้องเกจเต็มเท่านั้นนะครับไม่งั้นใช้ ulti ไม่ได้นะ <laughs> หลังจากกลายร่างครับผม CRESHT นะครับ จะ ทำให้แผ่นดินไหวนะครับสั่นสะเทือนทุกครั้งที่ใช้ skill ครับทำให้ศัตรูรอบข้างนะ ลดความเร็วในการที่ลง 50% เป็นเวลา 2 วิเพิ่มพลังโจมตี ธรรมดานะครับขึ้นอีกครับผม นี่ครับสำหรับ skill ติดตัวครับ skill หนึ่งครับผม CRESHT ครับ จะหมุนนะครับโจมตีรอบตัวครับผม <laughs> หมุนหอกหมุนสามง่ามในมือครับ จะควงนะครับโจมตีรอบตัวครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังสร้างความเสียหาย240นะครับ จากนั้นนะครับจะได้เกจสะสมนะครับเพื่อแปลงร่างเหมือนเดิมครับ หาเคสกายร่างครับ skill นี้จะทุบศัตรูที่อยู่ด้านหน้าครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย320นะครับบวกอีก137นะครับ skill 2ครับผม ก็ CRESHT จะกระโดดไปบริเวณที่กำหนดแล้วก็สร้างความเสียหายและทำให้พันธมิตร และตัวเองนะครับสามารถป้องกันความเสียหายนะครับ500บวก72ครับผม และเขาจะได้เกจสะสมเหมือนเดิมครับหากเคสกายล่างครับ skill นี้จะกระโดดไปบริเวณที่กำหนดและสร้างความเสียหายนะครับทางกายภาพ380บวกอีก144แก่ศัตรูในระยะนะครับ สรุปแล้วทุก skill ครับ แล้วก็ การโจมตีธรรมดาครับ จะได้รับเกจครับนี่ครับ สีแดงๆข้างล่างนะครับ ของ HP เคสสังเกตดีๆนะครับ <laughs> เพื่อกายร่างครับนี่ครับ skill ultimate ถ้าไม่มีเกจไม่เต็มนี่กลายร่างไม่ได้ครับฉะนั้นถ้าจะบวกก็ ดูก่อนว่าเกจเต็มหรือเปล่า CRESHT ครับนะ ultimate ครับ จะสามารถ ใช้ skill นี้ได้ต่อเนื่องเมื่อเขา สะสมพลังงานจนเต็มนะครับหลังจากใช้ skill ครับ จะขยายร่างเป็นเวลา15วิครับและได้รับโล่นะครับป้องกันนะครับจากนั้นจะสร้างคลื่นน้ำนะครับ จะยิงสามารถยิงคลื่นน้ำ ไปด้านหน้านะครับทำให้ศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะกระเด็นออกและทำให้ ศัตรูที่อยู่ ตรงปลายนะคลื่นน้ำ stun นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย400ครับบวกอีก153นะครับ เมื่ออยู่บนกระแสน้ำครับ ความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นครับ แต่ จะลดลงนะครับเมื่อเราออกจาก ทางน้ำครับ <laughs> กระแสน้ำที่เรายิงไปนะอันนี้ นะครับ ก็สำหรับ CRESHT ครับเป็นแท้งที่ ผมลองเล่นแล้วนะ <laughs> เถื่อนมากครับตัวนี้ ค่อนข้างเถื่อนกับสายบวกนะเมื่อมี ulti เท่านั้นนะครับ <laughs> อันนี้ จากนั้นต้องสะสมเกจนะครับ เกจสีแดงนะครับ เกจกายร่างให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็โดดเข้าไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ skill 2โดดเข้าไปแล้ว ulti แล้วทุบด้วย skill 1เนี่ยนะ บัตเตอร์นี่ แทบจะข้ามไม่ได้นะครับตัวนี้มันหนามากนะครับ ค่อนข้างหนาครับ เถื่อนมากครับไปดู Challenger Skill ดีกว่าครับ ก็สำหรับ Challenger Skill ครับนี่ครับ อันแรกก็ sprint ครับแน่นอนเข้าออกจังหวะเข้าจังหวะออกจังหวะนี้จังหวะตาม แต่ว่าถ้าอยู่ในกระแสน้ำนี้ถ้าจะเร็วแต่ว่าถ้าหมด <laughs> อันตีหมดนะครับก็นี่ครับตัวนี้กดแล้ววิ่งหนี <laughs> ไม่น่าบวก เพราะว่าจะเก่งเมื่ออันติเท่านั้นครับ พอแปลงร่างนี่ถ้าจะเทพทันทีครับ Execute ครับทำ damage ครับช่วย damage ของเรานะครับ heal ครับนี่ไว้ heal นะครับ ก็เอาไว้ heal เพื่อน heal เรานั่นแหละครับเวลาบวกครับแต่จริงๆเวลาแปลงร่างมัน ไม่น่าจะต้องพึ่งฮิวเท่าไหร่นะไอ้เพื่อนชายก็นะอันนี้นะครับพอเวลาเราแปลงร่างนี่น่ากลัวมากครับเลือดนี่เด้งปุ๊บๆเลยครับ ต่อไปครับก็ นี่ครับ dash ครับ stun นะครับศัตรูที่อยู่รอบๆสร้างจังหวะให้เพื่อนแล้วกันนะครับเพราะเราไม่มี skill หยุดนะมีแต่ slow นะครับ ก็แค่นี้ครับ สำหรับChallenger ครับลองเอาไปปรับใช้กันดูครับผม ก็สำหรับ CRESHT ครับผมได้ลองเล่นไปหลายเกมนะครับก็จะเอานะครับ ที่ผมเล่นไปแล้วมา <laughs> ต่อจากอันนี้แล้วกันนะครับมาตัดต่อใส่อันนี้แล้วกันนะครับ ขี้เกียจทำรีวิวใหม่ครับ พอมันเล่นไปเยอะแล้ว ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ซื้อแล้วกากทันที ไม่ใช่หรอกแหมคุณเล่นแต่ตัวเดียวเนาะ ชีวิตคุณเจอหน้าก็คัตเตอร์คัตเตอร์ ก็แค่นั้นแหละครับคัตเตอร์ <laughs> มันไม่ใช่มีดวงนะครับ ลองเล่นแบบจับชายแบบผม เล่นแบบไม่ซ้ำกันสักเกมเนี่ยลองดูครับ จะรู้ ผมก็บอกผมเล่นในหมดนะ แต่กากทุกตัวนะครับ <laughs> ต้องมาซีเรียสอะไรผมแล้วเดิน เข้าป่ามาทำไมวะมาฟาร์มเหรอฟาร์มก็ได้วะ เอาดิ ได้ครับผม ได้ครับเดี๋ยวดูแบตก่อนนะโอ้ยได้น่าจะได้อีกตัว <laughs> หรือเปล่า ดูแบตก่อนนะครับ อ่ะแล้วลิโป้ผมทำไมนอนป้อมอย่างนั้นใครเล่นลิโป้วะ หลับแล้วไหมครับคุณเชษ เจน่าจะนอนป้อมแล้วเจเชษ นี่ตีคีป่ายังสู้ไม่ได้เลยเว้ยโอ้ยแทงภาษาอะไรวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้เลเวล2น้ำตาแทบไหล อ้าวแล้วมาวิ่งผ่านหน้าเราทำไม <laughs> คนนี้ ตายแล้วมีคนโทรมาอ๋อซื้อแล้วครับผม สวัสดีคุณแอร์มาสเตอร์ครับซื้อแล้วครับ เขาถามว่าเราซื้ออะไร <laughs> ไม่รู้นะ <laughs> ถามว่าซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วครับผม ดู ไอ้นั่นมันไปแทงป้อมเราเลยนั่นอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปไล่มันก่อนนะครับแป๊บนึง ไล่มันก่อน ตายแล้วมีคนโทรมาแม่น่าจะเป็นผู้บ่าวครับ ลองใช้มือฟาร์ม โอเคครับผมก็ไม่ได้เซต item มาฟาร์มด้วยนี่เห็นมีคนฟาร์มลองเข้าไปดูครับผม นี่ เอาดีหนูเอาดีหนู นี่สับหลังหักเลย เนี่ยเห็นปะ สบายสบายครับ ดูพี่เล่นดีกว่าจริงเลย เล่นโคตรอินดี้ อินดี้ทุกตัวครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวเอาจิบหายแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้รู้ว่าบัตเตอร์อยู่แถวนี้นะครับ มัวแต่มองแชท โอ้โหโดดเข้าไปครับ <laughs> ถึงกับเยี่ยวเหลืองเลยทีเดียว <laughs> แม่ ถือว่าต่อให้แล้วกันครับลูกพี่ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวจะรู้ว่านรกมีจริง ทิ้งหอกในมือแล้วใช้มือต่อย มันทำได้เลยถ้าทำได้ไม่ต้องทิ้งนะเคลี้ยงหอกใส่หน้ามันเลยครับ เฮ้ยน่าจะโดนว่ะ โดนหรือเปล่าทีมเรา ไปแล้วผม โอ้โหยิงไม่โดนครับวิ่งเร็วด้วยนะบัตเตอร์ไปไหนวะ วิ่งเร็วนะหนู นี่ครับจัดเลยผม ไม่มีใครมาช่วยวะ นี่ฆ่ามันนั่นแหละหนึ่งตัวถอยไว้ถอยไว้ถอยไว้กูไปแล้วเว้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนระเบิด <laughs> แม่นิดเดียวครับ เอาเฮ้ย น้องนัทน้องนัท <laughs> น้องนัทตายไปเถอะอย่าไปซีเรียสเลย <laughs> ตายเถอะ ไปลึกมากแล้วเรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้ห้องเราจะได้ไหม โอ้โหเฉียดละ ดูสภาพไม่น่ารอดเหมือนเดิมครับผม แม่ สวัสดีครับอนาคอนด้า อนาคอนด้านี่มาให้หายนะครับ เอาดีครับ โอ้ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย <laughs> เราต้องกลัวไหมเนี่ย เดี๋ยวอันตีมีนี่ดูดเลยครับผม พี่ผมว่าจะทำ YouTube โอ้ก็ทำเลยครับผม แม่ยอดซับเป็นล้านขนาดนั้นไม่ต้องมาบอกผมแล้วครับ นี่ไง อุ้ยเดี๋ยว เอาละครับผม นี่ไงไอ้หนู บัตเตอร์หน้าสั่นครับผมบัตเตอร์หน้าสั่น บัตเตอร์หน้าสั่นครับ จะฆ่าเราครับ เจอแปลงร่างใส่หน้าหงายแล้วครับผมดู ไงล่ะ แม่ จะมาฆ่าเราหรือพี่ลงเจอแปลงร่างใส่ครับวิ่งหนีครับ อยากทำ YouTube ทำเลยนะครับผม ไม่ต้องมาบอกผมนะครับผมสนับสนุนทุกๆคนครับที่อยากทำอะไรตามใจตัวเองนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าไปนั่งขี้บนสะพานลอยนะครับอันนั้นมันตามใจตัวเองมากเกินไปนะครับ <laughs> มา ลุยป้อมต่อ เราไม่สนครับเราต้องเก็บรอเก็บอันติอย่างเดียวนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ย ไม่สนหรอก สับไปดิ นี่กระเด็น <laughs> กระเด็นดีดให้กระเด็นเลย แล้วก็ ไม่น่ารอดครับ ไม่อัดไปครับไงล่ะไงล่ะ <laughs> โดนแล้ว เริ่มโดนแล้วครับผมเริ่มโดนแล้ว ลืมไปครับอันตีกูไม่มี <laughs> โอ้ตายแล้ว บนสะพานลอยผมทำได้ จริงเลยครับ อย่าไปนั่งขี้จริงๆนะผมพูดเล่นนะครับผม ผมสนับสนุนนะครับ คนที่อยากทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าอุ้ยขี้บนสะพานลอยดีกว่าไม่เอานะครับผม <laughs> มานะเต็มแล้วครับผมตอนนี้ ยังไงผมก็ลูกสส สสคืออะไรวะ เพื่อนเรามา ไอ้น้องลุยครับ วิ่งช้าจังวะเฮ้ย โอ้ย ใช่ครับกายร่างนี่แปลงร่างนี่พลิกเกมเลยเมื่อกี้ บัตเตอร์นี่คุณหลงนี่วิ่งหนีเลย <laughs> เลือดเต็ม เลือดเด้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเมื่อกี้โอ้รู้สึกว่า เอามาแก้ทางเลยหรือเปล่าวะ เจอบัตเตอร์นี่มันคงไม่กลัวว่ามันโดดเข้าไปนี่เกาะมันมีเกาะให้เพื่อนด้วยใช่ปะ ไอ้นี่น่ากลัวนะผมว่ามันน่ากลัวนะ อ่ะ แล้วไงให้น้อง เอาให้รอดนะครับผม นี่ครับ ไม่สนนะ ไม่สนนะเรา ไม่สนอยู่แล้วครับผม ตายได้ไงเอาเพื่อนเราไปไหนหมด เพื่อนเราไปไหนหมดวะ เฮ้ย แม่ อุตส่าห์โดดเข้าให้ครับผม ใช่ครับลืมครับ <laughs> ลืมดูนะ ถ้าไม่มีอันตีนี่ก็ แม่ ปลาซิวเลยครับ ปลาหมึกแห้งตากแห้งนะรอวันย่างเฉย นี่ครับ ถ้าลองมีอันตีเข้าไปนะโอ้โห บอกเลยว่าหน้าสั่นครับ นั่นไงนั่นไง เพลินเลยนะครับผมเพลินเลยนะครับเพลินเลยนะผมเพลินเลยนะพี่เพลินเลยนะพี่เอาเลย เอาเลยนะพี่ ไม่ทันวะตาม โดน <laughs> โดนแล้ว นี่หนึ่งตัว ชิบหายแล้วผมโอ้โหเยอะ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 มาก <laughs> ไม่มีอันติโอ้ย ยังไงก็ได้ฆ่าครับตัวหนึ่งครับ แล้วสองคนนี้หนีทันครับหนีไว เนี่ยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ารอก่อน17 วิ สอ สอเสือกสัตว์ละ <laughs> พี่มีเฟซไลน์ทวิตหรือเปล่า ไม่มีครับ ไลน์มีแต่เป็นไลน์ทำงานนะ <laughs> ไลน์ไว้ คุยกับ เจ้านงเจ้านายอย่างเงี้ยครับ รับงานครับ เฟซก็มีเพื่อนอยู่ประมาณ20 คนนะครับ <laughs> นี่มันลำบากตรงที่มันไม่มีอันตินี่เหรอวะอ้าวมาแล้วเว้ยซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนได้เวลาโดดใส่แล้วครับดำหน้าแล้วผมกลัวใครที่ไหน นี่ไงครับอัดเลยครับผม นี่ ระเบิดเป็นโกโก้คันหนึ่ง โกโก้คันสองครับผมตามครับ เอาตายวะ <laughs> ชิบหาย เดี๋ยว โอ้โห สาขาได้ทั้งสอง แต่ว่า พี่ครับ <laughs> ถ้าพี่มาช่วยผมสักนิดหนึ่งนะพี่คนนี้ <laughs> เราจะมีโอกาสชนะนะครับพี่ <laughs> อ๋อจริงนะครับ ไม่ได้เลิกนะครับผม ยังอยู่อีกนิดนึงนะแบตใกล้จะหมดแล้วครับผม อันนี้คือลองตัวใหม่ครับแล้วโอ้โหครับดูออกมาทุบ นั่นไงครับผม ขวัญใจคุณฝัน มองเท่งไปแล้วครับผม <laughs> ขวัญใจคุณฝันครับมองเท่งไปแล้ว เจอค้อนฟาดหน้าทีนึงครับ เลือดเฉยๆ นี่ครับ อันตีนี้มันต้องชาร์จจาก skill หนึ่งนะครับ ถึงจะชาร์จได้เหรอ ผมนะครับ ก็เป็นบางวันครับบางวันก็ ถ้าตื่นก็ประมาณ9 โมงครับ ไปทำงานครับ กว่าจะไปถึงที่ทำงานนะ เข้างานจริงก็11 โมงประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น โทษนะครับพี่ผมยังไม่มีอันตีครับพี่ขอเก็บก่อนครับ นัวๆไปก่อนนะครับผม ยังอันตียังไม่มีครับไม่กล้าเข้าครับผม มาแล้วเว้ยมาแล้ว นั่งงานหนังสือไม่เข้าหัว ทุบครับผมแล้วก็ ตูม เป็นกูก็คันไปน้อง แล้วไงล่ะ แล้วไง นี่หนึ่งตัวแล้วไงวะ แล้วไงมาดินี่ ตัวหลังไหมตัวไหนตัวไหน นี่ตัวไหน นี่เอาดิดูดอะไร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 แถวนี้ดูดอะไรหนูดูดอะไรไม่อยู่ก็ได้วะไปละ เอาแล้วเพื่อนเราตายหมดแล้ว โอ้ยไม่โดนแล้วครับผม ถึกอยู่คนเดียวครับดู มาทันไหมครับจะกลับแล้วผม ครับเอาเลยครับผม ไม่ได้ว่าคุณสับสนทางเพศเลยครับ ใช่ครับ ถ้าทีมบวกรัวๆนี่คง ต้องถ่วงเวลาเยอะๆครับ แต่ว่าถ้าเนี่ยเข้าก่อนอย่างเงี้ยนะเปิดให้เลยได้เลยครับ ตัวนี้ แต่ว่าก็น่าเล่นนะผมค่อนข้าง ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วไง คือ AR คือโดดใส่โดดใส่ชอบนะตายก็ช่างครับ ตายแล้วก็ทำหน้าที่เราได้ดีที่สุดแล้ววะ ดีกว่าไม่เข้าเดี๋ยวด่าอีกก็ อะไรวะไม่เปิดเอาอีกละ เริ่มงงแงไง อันน่ะโอ้โหดึงได้สวยงาม มันไทย โดดด้วย นี่อัดเลยครับผม นี่ทุบครับ หิว ทุบ เอาเลยเอาเลยนั่นแหละ โดดรัวๆ โดดรัวๆอัดไปนั่นแหละมาเหลือมึงคนเดียวแล้วทีนี้ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไอ้น้องไม่น่ารอด ดูแล้วไม่น่ารอดครับผม ฮะ เอาอีกวะเอาอีกวะ ยิงตูดโดนยิงตูดวะ เอาวะเอาวะ นี่ ใช่ครับ บวกกันอย่างเงี้ยครับมันดีครับไม่ต้องซีเรียสนะ ตายแล้วก็คนกันเองทั้งนั้น เดี๋ยวขอเก็บชาร์จก่อน ขอเก็บชาร์จก่อนนี่หนูใจเย็น ไม่มีใครมีฮิวให้เลยยืมเลยวะ ถอยก่อนก็ได้วะไปเก็บชาร์จก่อนครับ พี่เกิดเปิด การ์ดเซเว่นไนท์ การ์ดตัวไหนเซิร์ฟอะไรครับผมบอกมาเลยครับการ์ดเซเว่นไนท์ การ์ดเซเว่นการ์ดเซเว่นอะไรวะ การ์ดอะไรเซเว่น เอาละเว้ย เรามี ulti แล้วครับผม เรามี ulti แล้วนะครับผม งานนี้เกมนี้ถ้าจะยาวครับดูแล้ว นั่นไงไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้นะครับ ป้อมไหม ป้อมไหมลูกพี่ โอ้ยถอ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 ยโป้ถอย น้อง <laughs> น้องเชษถอยก่อน เยอะ เยอะมากนะครับ <coughs> เยอะมากครับ ล่างไหมล่างไหมรู้สึกว่าล่างไหม เอาเลยป่ะ ออกมาเขาไม่อยู่นะเอาเลยมามามา ตามมา มันได้ยินหรือเปล่า <laughs> ถามว่าไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะได้ถ่วงเวลาให้ มาแล้ว ถอยก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะดึงนะ โป้โป้อย่าไปล่อตีนโป้อย่าไปล่อตีน นี่ครับอัดต่อครับ ดูครับ นี่ครับ บวกต่อ ซัดเลยซัดมาเลย ซัดมันเลยนั่นแหละ นี่กลายเป็นปลาหมึกย่างครับโกโก้คันเลยทีเดียว กลายเป็นปลาหมึกย่าง ไงล่ะโอ้โห ปลาหมึกข้าวปลาหมึกครับผมดู ไม่รู้ครับผมยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวจะลองไปโหลดมาเล่นดูครับ จิปโป้อาจจะเป็นเกมที่ทำให้ผมสติแตกเกมนึงก็ได้ แล้วไงครับ อะไรแล้วไงเนี่ย คืออะไร <laughs> อย่ามายุ่งกับผม ใช้ติแต่ทำไมไม่แปลงอ่ะเขายังไม่รู้นะใช้ติแต่ทำไมไม่แปลง โดนสตันอยู่ครับพี่ เอาแล้วครับ เดี๋ยวขอฟาร์มหน่อยโอ้ยขอหน่อยโว้ยจะเอาอันติ จะไม่ใช้เลยไงเนี่ย เฮ้ยมาวะ ถอยก่อนนะครับถอยก่อนถอยก่อน นี่ครับอันติไม่มีนะ เอาละผม อย่า อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปบอกอย่าเข้าไป อันตีไม่มี มาเลย ไม่อันตีมาแล้วจัดเลย
Ally has been defeated.
นี่ครับ ตัวหลังไหม ไปไหนวะ ไปไหนล่ะ นี่เรียบร้อยครับ บัตเตอร์บัตเตอร์ไอ้พาสเตอร์เอามันฟื้นว่ะชิบหายมันฟื้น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  ไปไหนกันวะมันมาแล้วเว้ยไป ดักหน้ากูเนี่ยดักหน้ากูเนี่ยไปแล้วเว้ยดักหน้ากูแน่ๆเฮ้ยไม่มาวะไม่มา ไม่มาโอเคไม่มา <laughs> เฮ้ย อุ้ย โทษนะครับฆ่าไปฆ่ามาลืมดูสกอร์ตัวเองครับฆ่าไป10เลยเหรอวะ โอ้ตัวนี้ค่อนข้าง ถูกใจครับตัวนี้ โอเคนะครับ เฮ้ยฆ่าไป10เลยวะ <laughs> แปลกนะเว้ย ในจำนวน23แล้วฆ่าไป10เลยเหรอวะ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตอนนี้ชาร์จนะครับชาร์จแบตอยู่ครับอย่ามาบัตเตอร์ไปไกลๆไปไกลๆน้อง พี่จะเอา ulti ก่อนไปไกลๆเดี๋ยวพี่ ulti มีบวก มาแล้วครับ ulti มาแล้วไปเลยครับผมลุยให้ลุยมามามาลุยลุย อยู่ นี่ครับอันเลยครับ หนึ่งตัว หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว นี่ เป็นโกก็ขันเป็นโกก็ขันแล้วมึงไม่รอดเป็นโกก็ขัน เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไงล่ะบุกบุกเว้ย มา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 บุกบุกบุก ซัดป้อมเลยครับผมไม่สนครับตอนนี้ ชีวิตเราไม่ได้สนอะไรทั้งนั้นครับ 5 4ลุยเลยขึ้นป้อมเลย ขึ้นป้อมเลยเร็ว นั่นแหละ ดูก่อนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ เอาเว้ย นะครับผม <laughs> เกมมาเผ็ด เกมมาเผ็ดช่วงสุดท้ายครับผมดูสักก่อนMVP ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผมบอกไว้ก่อน